การติดเครื่องนี้สำคัญมากๆ เปลี่ยนชีวิตผมได้จริงๆนะครับ แต่ถ้าอธิบายง่ายๆเลย มันเหมือนกับคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อน แล้วไปวิ่งทุกวันนะครับ โดยรู้จุดสำคัญของการวิ่ง ก็จะวิ่งได้ดียิ่งขึ้น มันเหมือนกับการที่เราไปเที่ยว ไปดื่มไปกินเนี่ย แรกๆเราก็รู้สึกแปลกๆ แต่พอมันติดเครื่องแล้ว มันก็จะไปต่อนะครับ เด็กที่เล่นเกมก็เหมือนกันนะครับ เล่นเกมไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะถึงจุดติดเครื่อง การอ่านหนังสือ การจะสร้างสรรค์ชีวิตของเรา การที่จะเผชิญกับสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็เหมือนกัน การที่เราเข้าใจเราชำนาญ เรื่องการติดเครื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ผมจะเล่าย้อนอดีตก่อนเพื่อฟังเองด้วย คือผมจะเปิดวิดีโอหมายเลข สองร้อยห้าสิบสาม นี้มาฟังเองว่าหัวข้อสำคัญของการจะเข้าใจทำได้ดีเรื่องการติดเครื่องคืออะไร คือ คือผมได้เปรียบหน่อยเพราะว่า คือผมอะคิดมันมาเอง มันก็จะเข้าใจได้ง่ายกว่า แต่พวกเราที่ได้ฟังนะครับ อยากให้จดในแต่ละหัวข้อในแต่ละจุด แล้วเอาไปลงรายละเอียด ไปทำความเข้าใจไปเข้าถึงความหมายแบบจะใช้การได้ด้วยตัวเองนะครับ อ่ะ ผมขอข้ามการอธิบายทั้งหมดไปมาเข้าสู่หัวข้อนะครับ อย่างจากวิดีโอหมายเลข สองร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย การติดเครื่องนะครับ ก็คือเราจะติดเครื่องได้ก็คือตอนนี้แหละ ทันทีย้ายมาจากสภาพแบบเดิมๆ อยู่ดีๆก็ติดเครื่อง จะเดินจะนั่งจะนอน อิริยาบถต่างๆ หาว่าจะติดเครื่องได้อย่างไรทันที จุดที่สองก็คือการที่เลือกที่จะสนใจ เลือกที่จะไม่สนใจ เลือกที่จะคิดต่อ เลือกที่จะไม่คิด ทั้งหมดคือการกลั่นกรองเพื่อให้ได้ตัวเลือกที่ดีมาติดเครื่องชีวิตเราเอง จากนั้นเมื่อเรารู้ชัดเจนแล้วว่าเราจะติดจะติดเครื่องอะไร บางอย่างมันไม่ได้ง่ายนะครับ การที่เราไปทำจริง มีคุณสมบัติ มีนิสัยของการทำจริงยิ่งขึ้น เอาดีจริงยิ่งขึ้น พร้อมกับทำให้ถึงกับเรื่องนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเราจะติดเครื่องสติ ติดเครื่องการอ่านหนังสือ ติดเครื่องความรัก ติดเครื่องพลังศรัทธานะครับ เราก็ต้องทำจริงหน่อย นิสัยการทำจริงเนี่ย มันจะเป็นพื้นฐานของการยกระดับการติดเครื่องไปตามลำดับ จากนั้นครับทั้งหมดครับทำให้เป็นกิจจลักษณะ เป็นสถานี เป็นกิจการ เป็นเกม เป็นละคร เป็นชุมชน เป็นชมรม นี่คือ สี่ จุดที่เป็นลักษณะของการติดเครื่อง ระดับของการติดเครื่องก็แล้วกันนะครับ คือมันเลือกได้กับชีวิตนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะติดเครื่องคืออะไร อย่างผมเขียนไว้ว่าสติ จักระ หรือจิตใจนะครับ กายใจของเรา เงินงาน เครื่องมือระบบ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันรวมได้เป็นสองอย่างก็คือ พลังดีเป้าดี ก็ลองไปขยายความดูอ่ะ ผมข้ามไปนะครับ จากนั้นเนี่ย วิดีโอนี้เนี่ย ผมอยากชวนพวกเราเนี่ย เหมือน เหมือนที่ผ่านมา คือไปจดไปเข้าใจ อยู่ห้าข้อ ข้อแรกคืออะไรครับ ชีวิตเรา ชีวิตท่าน ไม่ได้มีอยู่แค่นี้ จิตเป็นใหญ่ เราจะติดเครื่องจิตใจของเราได้ยังไงถ้าจิตเป็นใหญ่เนี่ยจากนั้นครับกิจกรรม ชุดกิจกรรมการสานกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตของเราเราจะติดเครื่องกิจกรรมที่มีคุณภาพได้ยังไงนะครับจากนั้นครับอันที่สี่พลังดีเป้าดีพลังดีคืออะไรสติ ใจกายจักระพลังต่างๆนะครับเป้าดีก็คือเวทีของเราเงินงานระบบเครื่องมือเวทีโอกาสนะครับ เราจะติดเครื่องสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรเราจะจ่ายเวลาเราจะจับจุดการติดเครื่องแบบดีๆได้อย่างไรนี่คือ ข้อสี่นะครับที่อยากให้พวกเราไปทำโจทย์ในวันนี้จากนั้นข้อห้าครับ ภาพของการติดเครื่องกันอย่างจริงจัง จุดนี้แหละที่สำคัญผมจะอธิบายต่อจากจุดนี้นะครับก็คือชมรมเปลี่ยนชื่อชมรมเป็นชมรมติดเครื่องกันจริงจัง มันเกิดจากความเต็มใจยินดีเกิดจากความเข้าใจด้วยที่ไปทำการบ้านตามที่ผมกล่าวมาแล้ว จริงจังมันคืออะไรครับมันคือการที่เราได้แสดงออก แสดงออกคืออะไรได้จดได้นึกได้เขียนจริงๆแตกต่าง กับการที่ผมเองเนี่ย จ่ายเวลาทั้งวันกับการเลื่อนดูสื่อโซเชียลหรือเลื่อนดูคลิปวิดีโอผมก็เลื่อนดูไปเรื่อยแต่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่การที่เรารู้ว่าเราจะติดเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง จะติดเครื่องสติให้ดีจะติดเครื่องสมาธิ จนก่อเกิดการติดเครื่องปัญญา ที่ดีได้อย่างไรติดเครื่องสติคืออะไรก็คือการที่เรามานิ่งสงบมาดูมาดูตอนนี้นะครับมาดูเนี่ย เราดูไปเรื่อยมันไม่เข้าใจอะ มาดูที่ลมหายใจมาดูที่ลมหายใจสามจุด มาดูประกอบหลักของสมาธิ มาดูประกอบของการสนใจใส่ใจ นำจิตเนี่ยมาจับปิติและสุขจิตที่มันเคยล่องลอยไปไกลเนี่ย มัน เข้ามา มันน้อมเข้ามา มาจับที่ ลมหายใจ ลมหายใจเสร็จจิตมันจับความรู้สึกได้ง่ายกว่า ก็ให้เป็นความรู้สึกด้านที่ดีนะครับหัวใจสำคัญก็คือการได้แสดงออกมานะครับอย่างเช่นจิตเป็นใหญ่คืออะไร จิตของคนที่แบบ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับคนที่รู้ว่า จะขายก๋วยเตี๋ยวให้ดีก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจะเป็นอาชีพเลี้ยงชีวิตของฉันจากนั้นก็ไปตั้งใจขายก๋วยเตี๋ยว ไปออกแบบว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวอย่างไรนะครับไปเติมการมีพลังดีในการขายก๋วยเตี๋ยว ไปจัดสภาพแวดล้อมของการขายก๋วยเตี๋ยวให้ดีแล้วอดทนกับมัน ใส่ใจอยู่กับมันนะครับ เวลาที่เราทำงานด้วยใจรัก เติมการมีใจรักเข้าไปในการขายก๋วยเตี๋ยว มันคืออะไรครับคนที่ไม่เคยขายก๋วยเตี๋ยวก็จะไม่มีโลกทัศน์ไม่มีทัศนคติ ไม่สามารถติดเครื่อง การขายก๋วยเตี๋ยวได้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ไม่เคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน มันเหมือนคนที่ไม่เคยหาเงินมาก่อน ก็จะไม่สามารถที่จะ ติดเครื่องไปถึงจุดที่เป็นโลกทัศน์หรือมีมุมมอง มีความเชื่อ มีความเคยชิน กับการหาเงิน เราต้องไปทำมัน แล้วเราจะติดตั้งอะไรดีล่ะมันเหมือนกับพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ท่านใช้เวลา ถ้าจำไม่ผิดคือสี่สิบเก้าวัน ในการตกผลึกในการจัดระเบียบในการเสพ ความสุขความสุขอันเป็นเลิศนะครับจากการบรรลุธรรม มันเหมือนกับการที่พระองค์ท่านเนี่ยหลังจากตรัสรู้มานาน พระองค์ท่านก็ มีพุทธกิจวัตร สามารถไปสืบค้นได้แต่ส่วนใหญ่ก็คืออะไรครับ มีสติลมหายใจ พร้อมกับเจริญฌาน เลือกใช้งานกับเหมาะสม กับเป้าหมายที่เหมาะสม นะครับนั่นคือสิ่งที่พระองค์ท่านทำ หัวใจสำคัญของการติดเครื่องคือการที่เราไปแสดงออก แสดงออกได้นานพอ การที่เราสามารถ เผชิญความยากลำบากได้ ข้ามผ่านความยากลำบาก การใช้ศิลปะ การใช้เทคนิคพิเศษ การใช้วิทยาการการใช้จิตวิทยาองค์ความรู้ต่างๆซึ่งทั้งหมดเนี่ย เรา เราสร้างมันขึ้นมาได้ เราไปเรียนรู้จากการที่เราเห็นข้อแตกต่าง วันนี้เนี่ยเรามีสติได้เท่านี้ วันพรุ่งนี้เราจะมีสติ ได้มากขึ้นข้อแตกต่างของการมีสติที่มากขึ้น ข้อแตกต่างของการที่เราออมเงินข้อแตกต่างของการที่เราหักห้ามจิตใจตนเองได้ ข้อแตกต่างของการที่เรา มีพลังขับเคลื่อนที่ดีเข้าถึงแรงสั่นสะเทือนที่ดีนะครับทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้มาโอ้อวดนะครับ ผมอยากจะเจอใครสักคนที่มาร่วมชมรมกันจริงๆ แน่นอนแหละมีคนว่าอาจจะว่ามันแปลกมันบ้านะครับแต่ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับสำหรับคนที่ว่าแปลกว่าบ้าเนี่ยแต่การที่เรามาแสดงออกร่วมกันจริงๆมาทำร่วมกันจริงๆมันคืออะไรครับ มันคือเราจะไม่แค่ปลูกผักเฉยๆ แต่เราจะปลูกไปถึงการที่เราติดเครื่อง มันเหมือนกับเราจะติดตั้งสติ ให้ควบคุม มุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารได้อย่างไรแต่สติไม่ได้คุมอยู่แค่มุทาที่ผมกล่าวนะครับลิ้น คาง คอไหล่หลังท้องทวาร กล้ามเนื้อที่อยู่แกนกลางร่างกายกล้ามเนื้อที่อยู่ข้อเข่ากล้ามเนื้อที่อยู่ข้อเท้าเมื่อเช้าพาลูกชายไปเดินไปวิ่งมานะครับ ก็พาเขาติดคือคือผมไม่ได้พาเขาติดเครื่องหรอกแต่ตัวผมเองอะติดเครื่องแต่วันหลังถ้าเขามาฟังวิดีโอนี้พ่อ สอนติดเครื่อง การมีสติทั่วร่างกายในขณะเดินหน่อย ผมก็ยินดีผมกำลังพูดถึงอะไรครับ กลุ่มของพวกเราที่มาร่วมชมรมว่า เราจะติดเครื่องทุกอย่างโดยเริ่มต้นจากอะไรครับพลังดีสติ การหายใจ ร่างกายและจิตใจกลักกะจักกละ พลังต่าง เราลองมาติดเครื่องตรงนี้ร่วมกันแล้วมันอยู่กับตัวเรา การที่เราจะไปออกแบบเงินงานระบบเครื่องมือกลไกต่างๆของเราต่อไปเนี่ยอยากเจอนะครับพูดตรงๆแค่นี้แหละว่าอยากเจอนะครับก็วิดีโอนี้เอาเท่านี้แหละนะครับมันคือการติดเครื่องแล้วนะครับเราจะหายใจเฉยๆก็ได้แล้วเราจะติดเครื่องการหายใจสติลมหายใจร่วมกันอย่างไรเราจะนั่งเฉยๆก็ได้แต่เราจะติดเครื่องการนั่งที่ดีได้อย่างไรเราจะยกของหนักเนี่ยเราจะยกของหนักให้ปวดหลังแต่เราจะติดเครื่องการยกของหนักที่ดีได้อย่างไรหลังตรงนะครับหดเกร็งหน้าท้องแต่มุทาลิ้นคอคางไหลหลังท้องทวารบ่อยๆเนี่ยมันช่วยอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่แค่มุทาลิ้นคอคางไหลหลังท้องทวารมันยังมีกล้ามเนื้อที่อยู่ที่ขาที่อยู่ที่ข้อเข่าที่อยู่ที่ข้อเท้านะครับผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับเราจะติดเครื่องร้านค้าของเราได้อย่างไรอย่างครอบครัวเนี่ยเราจะมาร่วมกันกำหนดแล้วทำตามที่กำหนดจนมันไปถึงจุดที่ติดเครื่องในการดูแลครอบครัวในการดูแลรักซึ่งกันและกันได้อย่างไรนะครับอย่างการที่ศรัทธาว่าเราเราไม่ได้มีตัวตนอะไรมากมายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกสร้างสรรค์โดยพระผู้เป็นเจ้านะครับพระผู้เจ้าพระองค์เดียวเรามอบความไว้วางใจให้กับพระผู้เป็นเจ้าแต่บางคนมองว่าอ๋อพ่อแม่ไม่ได้มีบุญคุณไม่ได้มีอะไรเลยทั้งหมดเป็นของพระเจ้าคิดแบบนี้ได้ไหมหรือเราจะมองว่าเราก็รักพ่อแม่ได้เพราะพ่อแม่ก็คือส่วนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าที่ใกล้ชิดเรานะครับเราเลือกได้หมดนะครับเลือกได้หมดที่เราจะเจริญความเชื่อให้ก่อเกิดประโยชน์กับตัวเรานะครับการมีศรัทธาการมีศรัทธาที่ถูกต้องการที่ไม่ไม่ได้มีศรัทธาแค่เป็นแค่คำพูดแต่เราสามารถที่จะใช้ศรัทธานั้นเนี่ยเป็นพลังหล่อเลี้ยงชีวิตเราหล่อเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญครับการที่โลกใบนี้เนี่ยมีพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระเยซูเจ้ามีพระมูฮัมหมัดพระอัลเลาะห์นะครับมีปราชญ์นักปรัชญามีศาสนาต่างๆแม้แต่ศาสนาซิกนะครับทั้งหมดเนี่ยอะไรนะชายสามโบสถ์คบไม่ได้แต่อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมน่าจะทุกโบสถ์นะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราจิตเป็นใหญ่ครับถ้าเรามองว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์แล้วจะทำให้ก่อเกิดประโยชน์ได้อย่างไรมันเหมือนกับเราเห็นคนทำผิดเราจะทำร้ายก็ได้เราจะลงโทษเราจะแบบว่าต้องมาลำบากต้องมาแบบเข้าคุกแบบลำบากก็ได้หรือเราจะเปิดโอกาสให้ก้าวไปสู่ขั้นตอนของการพัฒนาตนเองเป็นชั้นๆไปก็ได้นะครับมันทำได้หมดแล้วแต่เราจะเลือกแต่ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับก็ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆก็คืออะไรครับการซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วการซื้อที่ดินล้อมรั้วมันคือการทดลอง ที่จะร่วมทำงานและใช้ชีวิต ในแนวคิดของการติดเครื่องนะครับ นึกภาพที่สังคมทุกวันนี้นะครับ คนเราเนี่ย บางทีใกล้ชิดกัน บางทีอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่ไม่ค่อยสื่อสารกัน ไม่ค่อยมา ร่วมวิถี ไปด้วยกัน เพราะว่า แน่นอนมันอาจจะติดจอหรือด้วยความ บีบคั้น ด้วยการที่ไม่สนใจใส่ใจ ด้วยการที่ไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่ทุกท่านครับ หลังจากนี้เนี่ย มันคือวิถีใหม่ ติดเครื่องวิถีของพวกเรา พวกเราที่มาลองติดเครื่องกันอย่างจริงจัง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้มีปัญหา ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ